ฉะนั้นการทำงานในทางพุทธศาสนานั้น คือการท่องเที่ยวไปในวัฏฏะ ที่สูงสูงต่ำต่ำลุ่มลุ่มดอนดอนนั้น อย่างพวกเรามาอยู่ทุกวันนี้ อาจารย์ว่ามีความสุขสบายที่สุดในการประกอบความเพียร เพราะ มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว มีทุกสิ่งทุกอย่าง ที่จะให้ พร่ำสอน อนุสิทธิ์ วางไว้หมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกขบวนการ ตั้งแต่กรรมฐานห้าไป จนถึงทำกรรมฐานสี่สิบข้อ หรือจนพระธรรมคำสั่งสอนของผู้เจ้าที่มี แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นั่น สำหรับที่จะมาจัดการกับกิเลส ส่วนหยาบส่วนกลางส่วนละเอียดของกิเลส ถ้าเราตั้งใจที่จะทำให้มันเกิด เป็น บุญเป็นกุศลของเราขึ้นมาจริงๆแล้ว ไม่มี ช่องทางไหนที่ว่าจะดีไปกว่า ธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้า เพราะธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้านั้น เป็นอริยสัจ เป็นสัจธรรม คือเป็นความจริง หรือเป็นของที่มีอยู่ดั้งเดิม ฉะนั้นธรรมะคือความเป็นธรรมชาติ ในความเป็นธรรมชาตินั้น เพียงแต่เรามาทำความเข้าใจกับความเป็นธรรมชาติเท่านั้น เพราะเป็นของที่มีอยู่แล้ว ไม่ต้องไปแสวงหาอะไรอีกเลย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มีอยู่ ในตัวของเรา รูปก็เป็น ร่างกายของเรานี่ก็เป็นรูป เวทนา มันก็เป็นส่วนประกอบของรูป สัญญาสังขารวิญญาณก็เป็นส่วนประกอบของรูป เพียงแต่มาทำความเข้าใจ ในรูปร่างกายของเราแค่นี้ ก็จะสามารถ จิตตกเข้าสู่กระแสแห่งมรรค แล้วทำลายอาสวะกิเลสได้ภายใน สิบวินาที แต่ตอนสำรวจ มันเป็นงานที่ยุ่งยากที่สุด งานสำรวจ แต่ถ้าจิตตกเข้าสู่กระแสแห่งมรรคเมื่อไหร่ ใช้เวลาอยู่แค่สิบวินาที คือชั่วขณะจิตหนึ่ง ก็สามารถที่จะทำลายอาสวะกิเลสได้ทั้งหมด ในชั่วขณะจิตหนึ่ง คำว่าชั่วขณะจิตหนึ่งนานเท่าไหร่ ก็คือ กำมือเข้ามาเหยียดนิ้วชี้ออกไป เหยียดเข้ากำออกเหยียดเข้ากำออกสิบครั้ง ชื่อว่า ชั่วขณะจิตหนึ่ง ในชั่วขณะจิตหนึ่ง เราสามารถที่จะทำลายอาสวะกิเลสให้สิ้นไปได้หมด ทั้งกิเลสส่วนหยาบส่วนกลางส่วนละเอียด ฉะนั้นถึงว่าการปฏิบัติในยุคนี้ เป็นการปฏิบัติที่สะดวกสบายที่สุด พูดถึงสถานที่ สำหรับที่จะมาประพฤติปฏิบัติมีอยู่ทั่วไป แต่การที่เรามีสถานที่อยู่ทั่วไป บุคคลที่จะมารับผิดชอบในตัวของเราเท่านั้นเอง ตัวของเรานี่จะรับผิดชอบในตัวของเราได้มากน้อยแค่ไหน และครูบาอาจารย์จะเป็นคนชี้นำทางเรา ได้มากน้อยแค่ไหน แค่นั้น ฉะนั้นถ้าหากเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะ ทำลายอาสวะกิเลส เมื่อเราจะทำลายอาสวะกิเลสนั้นเราก็จะต้อง เปื้อง ถอดเขาถอดเล็บถอดงาออก ถอดเขี้ยวออก ไม่มีเขี้ยวไม่มีเขาไม่มีเล็บไม่มีงา เหมือนกับสุเมธดาบส เออ ที่รกๆเนี่ยเอาให้ตาฤาษีทำพวกเรามาเอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ทำถนนหนทางในหมู่บ้าน ที่มันเป็นป่ารกๆนี่ก็เอาให้ตาฤาษีทำเพราะตาฤาษีแกมีฤทธิ์นั่น ชาวบ้านเขาก็ว่าอย่างนั้น ฉะนั้นในการปฏิบัติ ธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้านั้น คำว่าทุกขังอริยสัจจังเป็นของที่มีอยู่ดั้งเดิม อริยสัจ ทุกข์สมุทัยมรรคนิโรธ ถ้าเราทำให้แจ้ง ซึ่งทุกข์ เราจะเห็นไหมว่าทุกข์อยู่ที่ไหนทุกข์อยู่ในร่างกายของเรา ในเมื่อทุกข์อยู่ในร่างกายของเรา มันไม่ได้อยู่ในร่างกายคนอื่นนะทุกข์มันอยู่ในร่างกายของเรา พอรูปเวทนาเป็นของเรา เมื่อรูปกับเวทนาเป็นของเราเราก็มาดูเวทนา ในตัวของเรา ดูได้จากการไหนจากการนั่งจากการเดินจากการยืนจากการ ไปมาทุกอย่าง ล้วนแล้วแต่เกิดเวทนา